แพ็คตัวบุกของอังกฤษเข้ามานะในพรีเมียร์ครับก็จะมีพวกไมเคิลโอเว่นคันโตนาแล้วก็ที่ผมว่างไว้เข้าฟูนอนนะโทมัสโรซิสกี้ครับแต่โคตรเสียดายเลย ตันแค่หนึ่งร้อยอ่ะสอง boost ตันหนึ่งร้อยแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เป็นวันที่ดีโทนี่อดัมมาแล้วยังไงก็ขอสักหนึ่งร้อยส่งไลค์ให้กับโทนี่อดัมด้วยนะครับตันหนึ่งร้อยสองแล้วก็ใครยังไม่กดติดตามครับฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยละกันนะครับไป แต่ผมขออนุญาตแยบแล้วกันนะเปิดครั้งละเก้าร้อยสามครั้งไปเพราะว่าค่าพลังมัน คือแบบจริงๆผมมีตัวเก่าอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวเก่าก็ไม่ได้แย่ถ้าเทียบกับตัวนี้ เข้าใจอารมณ์ปะ Creative Playmaker แล้ว boost สองตันแค่หนึ่งร้อยคุณผู้ชมนะตอนนี้ที่เห็นนะหนึ่งร้อย เปิดมาเนี่ยเต็ม max เนี่ยเก้าหก boost ไปถึงได้แค่ร้อยเดียวอะที่เหลือไม่เอานะคันโตน่ามันขึ้นวินเนี่ยเป้าหมายผมคือ คนนี้เลยโทมัสลูซิกี้ผมเชื่อว่า สามพัน ทอง กับเก้าร้อยสามครั้งเนี่ยมันต้องออกมาบ้างแต่ถ้าไม่ออกโทมัสลูซิกี้นะผมคิดว่าน่าจะมีของแถมเว้ยผมขอสองคนแล้วกันเดนนี่เวลเบกครับไฮไลท์กับอเล็กอีโวบี้ครับ เผื่อได้เนาะมาไม่ลีลาเลยกันนะขอเป็นสูตรหนึ่งหนึ่งหนึ่งก่อน นะไหนๆก็เปิดเก้าร้อยแล้วมาขอแบบ พึ่งแบบอาร์เซนอลอะไรนะไอไออาร์เซนอลศาสตร์มืดอะไรอะ <laughs> ที่กำลังเป็นประเด็นอะในขอหน่อยละกัน มา ลุย นี่แหละครับขอให้มัน เฮ้ยโอ้โหโคตรคุ้ม คุ้มเกิน โอ้โหใครไม่กดไลค์ฝากกดไลค์หน่อยนะครับแล้วก็กดติดตามให้ด้วย โอ้โหแล้วไม่ขึ้น <laughs> โทมัสลูเซกี้ไม่ออก บ้าหรือเปล่า บ้าหรือเปล่า <laughs> อาการหนักจัดว่ะ อือหือ อาการหนักจัดคันโตน่ามาแล้วหนึ่ง โอ้โหแล้ว เออไหนๆก็ลั่นมาแล้วเปิดสามครั้งไปนะทุกคนนะ โอ้โหแต่ใช้ตัวเก่าก็ได้ครับถ้าดวงผมจะมาขนาดนี้แล้วอะ โอ้โหมาเบิ้ล <laughs> คุ้มไหมล่ะ ขอคนละไลค์ให้ผมหน่อยละกันนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยดวงดีๆแบบนี้มีที่ไหนล่ะครับ <laughs> ก็เด็กแมนอยู่บ้านหรือเปล่าอ่ะผมจะเอาโทมัสลูเซสกี้ คนนามีคุณเล่นตลกอะไรกับผมเนี่ย โอ้โหนี่ถ้าติดลูซิกี้มาคือคุ้มจัด ผมงงจัดเลยดูดิ เปิดเดียวออกสองใครมีคุ้มกว่านี้ก็ต้องเป็นสามแล้วแหละเอาดิผมก็ยืนคุ้มหนึ่งคนใน ในชุดนี้อะดิในชุดแพ็คเนี่ยผมยืนผมยืนหนึ่ง หนึ่งในร้อยนะหนึ่งในพันนะประมาณนั้นแล้วกันนะมาไม่ต้องพูดเยอะเฮ้ยสูตรหนึ่งหนึ่งหนึ่งอย่าลืมไปใช้กันขออีกสักทีหนึ่ง เฮ้ยขังว่ะ สองเขาว่าอาร์เซนอลศาสตร์มืดจริงปะเนี่ย สามเฮ้ยผมคุ้มเกินอะถ้า มาถ้าออกอีกเนี่ยคือเวอร์จัดนะแต่คงไม่ออกหรอก นั่นไงขาวๆแต่เราเปิดสามครั้งเหมือนเดิม ลั่นลั่นวาจาไว้เลยนะครับว่าเปิดสามครั้งเก้าร้อยเราก็จะทำแบบนั้นแน่นอน เฮ้ยไฮไลท์มาหนึ่งเมื่อกี้ สีเขียว แล้วก็ ไฮไลท์สองเลยว่ะซาวินโยกับเมื่อกี้ใครว่าเสื้อขาวๆ ไม่รู้ว่าใครนะ <coughs> แต่เอาคนนี้มาก่อนเฮ้ย สองเปิดนี่คุ้มนะ เอาจริงๆเปิดเดียวก็คุ้มแต่ผมพูดไปแล้วไงว่าเก้าร้อยสามครั้งนะครับ แต่จริงมันคุ้มไปแล้วอะไม่เป็นไร ลุ้นเผื่อโทมัสโอ้โหอีซักว่ะทำไมไม่เป็นอีโวบี้กับแดนนี่เวลเบกวะ โอ้โหมาครั้งสุดท้ายสูตรหนึ่งหนึ่งหนึ่งเหมือนเดิมกำลังคึกหนึ่ง เฮ้ยแต่คุ้มแล้วนะสองครับ แล้วก็ สามครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งโทมัสโรเซสกี้มา และนี่ก็คือจะเป็นความที่โคตร โอเคเพื่อน เสียดายโทมัสโรเซสกี้ไม่ออกอ่ะ ไปออกสองคนผมมีโอเว่นกับคันโตน่าอยู่แล้วนะ ที่จริงผมก็มีทั้งสามคนนั่นแหละ โอ้โหโคตรเซ็งอ่ะใครวะเนี่ยเบอร์สิบ ลูกพี่เดียโก้โชต้า โอเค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  ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสามเปิดแต่ที่จริงถ้าเราบอกว่าจะเอาคันโตน่าหรือว่านั่นนะคุ้มไปแล้วนะเปิดเดียวนะครับจบจบมายังไงใครได้คุ้มก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยนะว่าใครได้คุ้มกับผมบ้างก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมแต่คลิปนี้เจ๊งนะโทมัสโทมัสโรซิกี้ไม่ออกอ่ะ